สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ วันนี้ผมก็อยากมาพูดคุยกับประสบการณ์ตัวเองได้เรียนรู้ธรรมะ แต่ผมไม่ใช่ผู้บรรลุธรรมนะครับ ผมเป็นเพียงคนธรรมดาแล้วก็กำลังศึกษาธรรมะอยู่ครับ ถ้าเพื่อนๆใครสนใจ หรือผ่านมาฟังคลิปนี้ก็ถ้าเกิดมีประโยชน์บ้างให้กับเพื่อนๆ ก็โมทนาสาธุยินดีเป็นอย่างมาก ความจริงผมไม่อยากจะบอกว่าเป็นธรรมะแล้วครับ ผมอยากจะบอกว่าการเรียนรู้ชีวิตของเราเอง แต่มันก็ธรรมะครับ ธรรมะก็คือธรรมชาติ ทำไมผมถึงมาฟังธรรมะ ก็เพราะผมป่วยสิครับ คนเรานี่มันแปลกนะครับ ถ้าเกิดไม่ป่วย ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยปางตาย หรือจนมุมอะไรสักอย่าง เราจะไม่ฟังธรรมะ เราจะไม่ค่อยฟังธรรมะกันเสียเลย แต่ความจริงแล้วธรรมะนะเราต้องฟังกันเดี๋ยวนี้ครับ ตอนนี้ครับ ตอนที่เราดีๆนี่แหละครับ เราจะได้มีภูมิคุ้มกัน เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเกิดอะไรสักอย่างในชีวิตของเรา การฟังธรรมะมันเป็นประโยชน์ต่อกับผมอย่างมากนะครับ เพราะผมได้แนวคิดจากการฟังธรรม เอาไปใช้ประโยชน์อย่างมากมายตอนที่กับผมป่วยเป็นโรคซึมเศร้า มันช่วยได้มากครับ มันทำให้ผมกลับมาดูตัวเอง ดูความรู้สึกถึงแม้มันจะได้มั่งไม่ได้มั่ง แต่ทำไปเถอะครับ อย่างอาจารย์หลายๆคนเขาบอกว่า สะสมไปทีละเล็กทีละน้อย เดี๋ยวมันจะมาเอง ตอนนี้ผมก็เริ่มสะสมไปเรื่อยๆ ผมไม่ใช่ผู้วิเศษ ผมก็ยังหลงอยู่ ยังเกลียดยังโกรธ ยังรักยังโลภ แต่ว่าตอนนี้มันมีความรู้สึกเหมือนว่า เมื่อก่อนนะครับ ผมจะคิดเยอะมาก คิดได้3วัน4วันยังคิดอยู่เลยครับ คิดเรื่องเดิมๆเลยครับ คิดไม่เบื่อไม่นาย มันคล้ายๆเอาหมากฝรั่งนะครับ ที่เคี้ยวแล้วทิ้งไว้ แล้วเอากลับมาเคี้ยวใหม่ คิดแค้น คิดโกรธ คิดโลภหลง กาม มีหมด แล้วเอาเรื่องเดิมๆมาคิดนี่ อย่างที่ผมบอกครับ 2-3 วัน 3-4 วันไม่จบ แต่มันไม่แปลกหรอกครับ สำหรับคนไม่ได้เรียนธรรมะหรือคนไม่ได้ฟังธรรมะ อย่างกับผมเมื่อก่อนมันเอามาคิดมันฟุ้งซ่าน คิดจนป่วย ผมถึงอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่า จงระวังความคิดไว้ให้ดีๆนะครับ ไอ้ที่เราตั้งใจคิดน่ะคิดเพื่องานน่ะคิดไปเถอะครับ แต่ไอ้ความคิดลอยๆที่มันมากระทบเราหรือว่าลอยๆอยู่ดีๆมาปึ้งแล้วเราก็ไหลตามมันไปอันนั้นน่ะจงระวัง ไว้ให้ดีครับ หยุด กลับมารู้สึกตัวรู้ลมหายใจ อย่าไปพินิจ พิจารณา อะไรให้มันมากนัก เพราะว่า ผมบอกไว้เลยครับตัวผมเองนี่เวลาคิด ไหลไปตลอดไหลไม่จบไม่สิ้นนะครับกว่าจะกลับมารู้สึกตัว นี่โอ้โหบางทีก็เกือบสาย ความคิดนะครับมันสามารถให้เราฆ่าคนได้นะครับมันสามารถทำให้เราไป ทำอะไรวุ่นวาย แล้วสิ่งที่วุ่นวายที่สุดนะครับ วุ่นวายใจเราเองนี่แหละครับ ใจเราเนี่ยวุ่นวายมากเลย ผมไม่รู้จะบอกยังไงครับ แต่ผมบอกไว้ว่า อย่าไหลตามมันครับเพื่อนๆเคยไหมครับ เอางี้ดีกว่าเอาแบบง่ายๆยิ่งผมอยู่ต่างประเทศด้วยนี่ มันจะมีหวยออก พุธ ศุกร์ เสาร์3 วันเนี่ย เป็นวัน แห่งความรอโชคชะตา นี่ดีนะที่ต่างประเทศถ้าเกิดเป็นเมืองไทยนี่ไม่เจ๊งกันจนกันตายเลยเลย ขนาดมีให้เล่น2 งวด ต่อเดือนนี่เขามีทุกอาทิตย์ครับ มีวันพุธ วันศุกร์วันเสาร์ แม่เพ้อไปเถอะครับ ผมนี่เพ้อไปเถอะครับ ถูกหวยรางวัลที่ 1 40-50 ล้าน โคน วันศุกร์ก็หวย ยูโรโอ้โห200-300 ล้านแจ็คพอตแตกโอ้โห เพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อนจะอยู่ได้แล้วครับโอ้โหมันสิครับ คิดไปเถอะครับ คิดไปคิดมาทีแรกก็คิดว่าถูก คิดไปคิดมาที่มันเข้าไปทางลบเฉยเลยครับ มันเข้าไปในคิดลบ ความคิดนี่มันแปลก มันแปลกอย่าง มีคนเขาบอกมากมายบอกให้คิดบวกมันก็ถูกนะครับ แต่ถ้าเกิดเรายิ่งคิดนี่ มันคล้ายๆน้ำครับน้ำมันดิ่ง ลง ถ้าเกิดเราไม่รู้สึก ถ้าเกิดเราไม่กลับมารู้สึกตัวนี่ โอ้โห ผมก็นึกสงสารคนที่ไม่รู้สึกตัวแล้วครับ ที่คิดอยู่ตลอด มันจะเป็นบ้าครับ แบบผมเนี่ย มันจะเป็นบ้าครับ <laughs> เรื่องมากมาย เรื่องครอบครัว เรื่อง ทุกสิ่งทุกอย่าง มันกลายเป็นโรคซึมเศร้า เดี๋ยวผมจะแยกคลิปไว้ให้ครับ เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าทำยังไง แล้วคนรอบข้างอะครับทำยังไง ผมอาจไม่ใช่ professional ผมไม่ใช่คนที่ แต่ผมคิดว่า ผมยังไม่หายนะครับ ยังเป็นหายอยู่ ยิ่ง panic เขาเรียกอะไร panic ที่มันเกิดอะไรขึ้นมันจะแบบแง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 ผมยังเป็นอยู่บางครั้งครับ ยังไม่หาย เดี๋ยวผมจะแยกคลิปทำแยกคลิปไว้ให้ โรคซึมเศร้า ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนรอบข้าง สำคัญอย่างมาก ผมยังไม่พูดมาก เดี๋ยวแยกคลิปไว้ให้ครับ มีคนเขาบอกว่าความคิดสามารถทำให้เราเป็นสุขได้นี่ มันแป๊บเดียว แต่ไอ้ที่คิดลบอ่ะ มันไม่แป๊บเดียวครับ เป็นวัน ถามว่าตอนนี้ผม คิดอยู่ไหม คิดครับ แต่มันจะเป็นแบบว่า ผมคิด บางทีผมยังไม่รู้ตัวใช่ไหม ณ เวลานี้จะไม่เกินประมาณ1หรือ2นาที 3นาทีสูงสุด ผมคิดว่า เวลาผมคิด เวลาผมไหลไปแล้ว ผมก็จะกลับมารู้สึกตัว กลับมารู้ลมหายใจบ้าง บางทีก็มอง ปลายจมูก หรือไม่ก็บอก เฮ้ย stop <laughs> หยุดได้แล้ว บางทีกำลังดีเลยนะ ความคิดเรานี่มันหลอกเราอะ <laughs> มันคล้ายๆมันหลอก <laughs> มันหลอกเรา โอ้โห ยังดีเลยนะ เริ่มคิดนี่ ปรุงแต่งให้เรายังดีเลย เดี๋ยวมึง ไปเหอะ ไม่เกิน5นาที 10นาที เดี๋ยวรู้กัน ทีนี้ผมคิด ไม่เกิน 3 นาที 2-3 นาทีนี่ผมก็เริ่ม กลับมารู้สึกตัว แต่ไม่ใช่หยุดนะครับ มันก็กลับไปคิดใหม่ มันอาจไม่ใช่เรื่องเดิม เพราะว่าคนเรานี่มันมีอะไรที่ ความคิดนี่มันคล้ายๆเป็น สัญญาณน่ะ ตัวเราเนี่ย คล้ายๆเป็น ไอ้เครื่องรับสัญญาณน่ะ ความคิดมันก็เหมือนสัญญาณน่ะ เราก็รับตลอด แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ เราไม่ตัดมันออกบ้างนี่มันก็ ผมไม่ใช่บอกว่าไม่ให้คิดนะครับ อาจารย์ที่ผมฟังอยู่ หลายๆอาจารย์ไม่ว่าอาจารย์ พระศิลป์อินทรวงศ์อาจารย์กำพล ทองบุญนุ่ม เขาไม่ได้ให้หยุดความคิดนะครับ คิดที่สิ่งที่สำคัญนะคิดเวลาเราทำงานนะครับ อันนั้นนะคิดได้ เสร็จจากการทำงานแล้วก็ เพื่อนๆเคยไหมครับ ผมนี่เมื่อก่อนนี่ตลอด ทำงานอยู่เมื่อก่อน ตอนนี้ผมยังไม่มีงานทำแล้วครับ ตกงานอยู่ ตอนนี้กำลังจะกลับไปใหม่แล้ว ฟื้นฟูร่างกาย กลับมาได้ ครึ่งหนึ่งแล้ว เคยไหมครับ งาน จบ กลับมาบ้านไม่จบงาน ยังคิดต่อ นอนแล้วก็ยังคิดต่อ ขนาดงานผมเป็นงานแค่ทำความสะอาดนะครับ ยังคิดต่อ ตี 1แล้วก็ยังคิดต่อ ตี 2นู่น กว่าจะนอน ตื่นตี 5 6 โมงเช้า ตี 5:30แล้วคนเราถ้าเกิดเราพักผ่อนไม่เพียงพอนี่มันโอ้โห ผมจะบอกไว้เลย อารมณ์เราจะแปรปรวนมากๆครับ ถ้าเกิดเราพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย มันจะแปรปรวนมันทำให้เราโมโหง่ายหงุดหงิด ผมไม่รู้เพื่อนๆเป็นอย่างนี้เปล่า ผมเป็นครับ นอนคนเราเนี่ยมันจึงต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ชีวิตเราเนี่ยบางครั้งมันต้องเจอ ปัญหาและความทุกข์มากมายในโลกใบนี้